เริ่มต้นเช้าวันแรกในประเทศไทยของ Alex ด้วยความตื่นตาตื่นใจกับเสน่ห์ของกรุงเทพ เมืองที่เต็มไปด้วยความตัดกันอย่างสุดขั้ว จุดหมายแรกของเธอคือการไปเช็คอินที่เปอร์เซ็นต์อาราบิก้าบนชั้น 55 ของอาคาร Empire Tower ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่สูงที่สุดในกรุงเทพ เธอเล่าว่าการได้ยืนจิบกาแฟท่ามกลางวิวตึกระฟ้า และมองเห็นตึกมหานครที่เป็นเอกลักษณ์ของเมือง นั้นเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามาก แม้จะต้องเจอกับฝูงชนที่มารอถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือถ่ายคอนเทนต์จนแน่นร้าน แต่เธอก็ยังประทับใจในรสชาติกาแฟที่ได้มาตรฐานระดับโลก พร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นเมืองหลวงจากมุมสูงเป็นครั้งแรก หลังจากดื่มด่ำกับความหรูหราบนตึกสูง อเล็กซ์ก็เปลี่ยนโหมดลงมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวเมืองแบบติดดิน เธอเดินเท้าผ่านย่านสาทรที่เต็มไปด้วยตึกสำนักงาน จนมาถึงซอยละลายซับตลาดเช้าที่คึกคักไปด้วยพนักงานออฟฟิศ ที่นี่เธอได้เริ่มภารกิจกินอย่างจริงจัง เมนูแรกที่เธอได้ลองคือ หมูปิ้ง จากร้านรถเข็นข้างทางที่เปิดขายตลอด 24 ชั่วโมง เธอพรรณนาถึงความนุ่มของเนื้อหมูที่ผ่านการหมักมาอย่างดี ย่างบนเตาถ่านจนหอมเกรียม กัดลงไปแล้วได้รับความฉ่ำของมันหมู แทรกกับรสชาติหวานเค็มที่ลงตัว จนเธอถึงกับออกปากชมว่านี่คือหมูปิ้งที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยทานมา และประทับใจมากที่ของอร่อยขนาดนี้ ราคาเพียงแค่ 15 บาทเท่านั้น ต่อมาเธอตัดสินใจกระโดดขึ้น Grab Bike ซึ่งเป็นพาหนะที่เธอแนะนำว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าอยากสัมผัสความเป็นไทยแท้ๆ เธอรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ซิกแซกผ่านรถติดด้วยความเร็วสูง มุ่งหน้าไปยังย่านเมืองเก่า เพื่อตามหาผัดไทยทิพย์สมัย แต่เมื่อไปถึงแล้วพบว่าคิวยาวเหยียดจนสู้ไม่ไหว เธอจึงใช้สัญชาตญาณนักเดินทาง เลี้ยวเข้าร้านสิริชัยผัดไทยที่อยู่ใกล้ๆกันแทน เธอสั่งผัดไทยห่อไข่ที่เสิร์ฟมาอย่างสวยงาม พร้อมกับเรียนรู้วิธีการกินเครื่องเคียงแบบไทยๆ อย่างหัวปลีและกุ้งแห้งตัวโต เธอชอบความนุ่มหนึบของเส้น และรสชาติที่กลมกล่อมจนเกลี้ยงจาน ช่วงบ่ายเป็นช่วงเวลาของการเดินสำรวจประวัติศาสตร์ เธอเดินเท้าไปยังเสาชิงช้า แลนด์มาร์คสีแดงสดใจกลางกรุง ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังร้านของหวานระดับมิชลินไกด์อย่างกอพาณิชย์ เพื่อลิ้มลองข้าวเหนียวมะม่วง เธออธิบายความรู้สึกตอนที่กะทิรสเค็มมันราดลงบนข้าวเหนียวมูนเม็ดสวย กินคู่กับมะม่วงน้ำดอกไม้ที่หวานหอมจนแทบละลายในปาก เป็นการเติมพลังก่อนจะเดินต่อไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ที่นี่เธอได้ชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรมไทยผสมตะวันตก และเจอแขกรับเชิญที่ไม่คาดฝันนั่นคือ ตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ ที่เธอบอกว่ามันดูเหมือนมังกรตัวน้อยๆทำให้เธอตื่นเต้นสุดๆ เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลง อเล็กซ์เดินเท้าไปยังท่าเตียน ผ่านกำแพงวัดโพที่ทอยาวจน ไปถึงร้าน Eagle's Nest Rooftop Bar เพื่อเฝ้ารอชมช่วงเวลาที่สวยที่สุดของวัน เธอนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ มองดูพระอาทิตย์ตกดินทางฝั่งธนบุรี โดยมีฉากหลังเป็นพระปรางวัดอรุณ ที่ค่อยๆ เปิดไฟสีทองสว่างไสวตัดกับท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้ม
เธอแบ่งปันความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับการเที่ยวคนเดียวว่า แม้จะมีบางวูบที่รู้สึกเหงา เพราะไม่มีเพื่อนร่วมแชร์ความสวยงามนี้ แต่การได้รับการดูแลอย่างเป็นกันเองจากพนักงานร้านที่ช่วยถ่ายรูปและดูแลความสะดวกให้ ก็ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมามาก ปิดท้ายค่ำคืนด้วยความคึกคักที่เยาวราชหรือไชน่าทาวน์แหล่งรวมสตรีทฟู้ดที่ใหญ่ที่สุด เธอเดินฝ่าคลื่นฝูงชนไปชิมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาลิ้มเหลาโง ร้านระดับตำนานหน้าตึกระเหาเก่าๆ เธอประทับใจในความเด้งของลูกชิ้นปลาที่ทำจากปลาแท้ๆ และเส้นบะหมี่ที่คลุกน้ำมันกระเทียมเจียวหอมกรุ่น ราคาเพียง 50 บาท แต่รสชาติระดับตำนาน ก่อนจะเดินสำรวจแผงขายผลไม้แปลกๆ และตัดสินใจซื้อแมลงทอดกลับไปลองที่ห้องพัก เพื่อจบทริปวันแรกในกรุงเทพอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นวันที่เต็มไปด้วยรสชาติ การเดินทาง และมิตรภาพที่หาไม่ได้จากที่ไหนนอกจากประเทศไทย